ก่อนรับชมวิดีโอฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแมวโก้ที่ช่อง Koko Family อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครอยากขาวพลาดไม่ได้เลยค่ะกับสูตรที่แมวโก้นำมาฝากในวันนี้และเราจะใช้นี่เลยค่ะกากกาแฟนะคะหรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีกากกาแฟก็ใช้เป็นกาแฟดำที่เราใช้ชงกินหรือว่าจะเป็นกาแฟ three in one ก็ได้นะคะทุกคนคะในกาแฟเนี่ยเขาจะมีสารกาเฟอีนค่ะช่วยยับยั้งการอักเสบของสิวแล้วก็ช่วยลบรอยแดงด้วยนะคะยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนช่วยให้ผิวเด้งมีความยืดหยุ่นแล้วก็เป็นแหล่งต้านอนุมูลอิสระที่ดีช่วยป้องกันริ้วรอยด้วยนะคะแล้วก็ยังช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วเผยผิวใหม่ที่สดใสกว่าเดิมพร้อมทั้งยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะช่วยให้เลือดฝาดแล้วก็ผิวขาวอมชมพูนั่นเองค่ะ ส่วนผสมต่อไปนั่นก็คือนี่เลยค่ะนมเปรี้ยวนะคะจะใช้นมเปรี้ยวยี่ห้อใดก็ได้นะคะทุกคน สำหรับอัตราส่วนค่ะเราก็จะใส่ไปหนึ่งต่อหนึ่งนะคะแล้วก็ค่อยๆคนให้เข้ากันค่ะนมเปรี้ยวเนี่ยเขาก็จะช่วยบำรุงผิวหน้านะคะทุกคนช่วยแก้ปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำค่ะและยังช่วยทำให้รูขุมขนเล็กลงด้วยไร้จุดด่างดำค่ะเนี่ยค่ะ เราผสมกันก็จะได้ประมาณนี้เลยเนาะ และส่วนผสมตัวสุดท้ายนั่นก็คือมะนาวค่ะทุกคนมะนาวใครแพ้ไม่ต้องใส่นะคะสามารถที่จะใช้เป็นพวกวิตามินซีเซรั่มวิตามินซีแบบนี้ใช้แทนได้นะคะเนี่ยค่ะเราจะใส่ มะนาวไปครึ่งซีกนะคะ น้ำมะนาวเนี่ยจะมีกรด เอ เอช เอ ตามธรรมชาติค่ะจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกอย่างอ่อนโยนก็จะช่วยให้ผิวหน้าของเรานั้นขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะค่ะแล้วเรามาพอกหน้ากันนะคะให้ทุกคนล้างหน้าให้สะอาดค่ะแล้วก็ทำการขัดผิวสักประมาณสามสิบวินาทีจากนั้นก็พอกทิ้งไว้อีกสิบนาทีนะคะทุกคนเมื่อครบเวลาแล้วนะคะให้ล้างออกด้วยโฟมล้างหน้าแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าจนสะอาดนะคะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย สูตรนี้แนะนำให้ทำอาทิตย์หนึ่งก็ สองถึงสาม ครั้งนะคะทำอย่างต่อเนื่องเพื่อผลลัพธ์ที่เห็นผลนะคะทุกคน ถ้าชอบและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แมวโก้ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่องของแมวโก้แมวโก้ก็มีคลิปนะคะสำหรับคนที่ชอบดูแลผิวเนี่ยมีอีกหลายคลิปเลยนะคะยังไงลองไปเลื่อนชมกันดูได้ ค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะแมวโก้ก็อยากจะมาแนะนำค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากหาอาหารเสริมสำหรับผิวนะคะตัวนี้แมวโก้ทานอยู่นะคะแล้วรู้สึกว่ากินแล้วผิวเราเนี่ยมันดีขึ้นมันจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญช่วยลดริ้วรอยด้วยค่ะตัวนี้เป็นสาหร่ายสีแดงนะคะเป็นราชินีแห่งผิวเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งนะคะที่มีสาร antioxidant ค่อนข้างสูงค่ะเนื่องจากอุดมไปด้วยสารสำคัญอย่างแอสตาแซนทินเป็นสารประเภทแคโรทีนอยด์ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง กว่าสารสำคัญหลายๆตัวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเรากินเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นค่ะ ให้สารแอสตาแซนทินถึง หก มิลลิกรัมเลยนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมของผงขมิ้นชันอีกด้วยค่ะ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะคะ ก็เป็นสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่านะคะ ก็จะช่วยให้ ผิวของเรานั้นดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้านอนุมูลอิสระต้านแก่ด้วยนั่นเองนะคะ ใครสนใจก็เดี๋ยวแม่โก้จะลองทิ้งลิงก์ไว้นะคะ สามารถที่จะสั่งโดยตรงกับทางร้านได้เลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้แม่โก้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ